อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ เดี๋ยวว่าดูอานี้พร้อมกันก่อนนะครับมีคน ที่เขาฟังผมอ่านดูอาต้นนี้แล้วเขาอยากได้ผมก็เลย นึกได้ก็เลยเอามาเขียนให้ บางครั้งบางทีเรา ชอบวิงวอนขออยากได้ โดยความเป็นจริงแล้ว การขอคุ้มครองก็สำคัญไม่แพ้กัน เหมือนกับเวลาเราขอดุอา ร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะ โออัลลอฮ์ได้โปรดประทานสิ่งที่งดงามดีงามในโลกนี้ให้กับเราด้วย วะฟิลอาคิเราะติฮัสนะและได้โปรดประทานสิ่งดีงามในโลกอาคิเราะห์อันได้แก่สวรรค์ให้เราด้วย เนี่ยเราขอเราอยากได้ แต่เราปิดท้ายดุอาว่ากีนาอาซาบันนาร และได้โปรดคุ้มครองเราให้รอดพ้นจากการลงโทษในวันกิยามะห์ด้วยเถิดหรือในโลกในนรกด้วยเถิดนั่นแปลด้วยความว่าถ้าเราขอปกป้องสิ่งหนึ่งเราจะได้สิ่งหนึ่ง เมื่อขอปกป้องจากความทุกข์แปลว่าเราจะได้ความสุขเมื่อขอปกป้องจากความยากจนเราก็จะร่ำรวยพอเพียงเพียงพอนะครับดูอาต้นนี้ผมชอบ มากๆนะครับแต่ว่าหลายๆครั้งเวลาจะขอมักหลงลืมว่าจะขออะไรก็เลยขอดูอาแพทเทิร์นพื้นฐานทั่วไปดูอาตรงนี้เป็นดูอาขอปกป้องคุ้มครองเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันทุกวันทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวอ่านพร้อมกันอัลลอฮุมมะ อินนีอาอูซุบิกะ มินญะฮดิลบาลาอี วะดารอกิชะกออี วะซูอิลกอฎออี วะชะมาตะติลอะดาอี ความหมายก็คือโอ้อัลลอฮ์ แท้จริงข้าพเจ้าวิงวอนขอให้พระองค์ได้ทรงปกป้องข้าพเจ้า เนี่ยอัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะแปลแบบทุกตัวทุกเม็ดทุกอักขระเนี่ย อัลลอฮุมะแปลว่าโอ้อัลลอฮ์อินนีแท้จริงข้าพเจ้าอาอูซุ บิกะขอพระองค์ได้ทรงโปรดปกป้องข้าพเจ้า อ้อนก่อนโอ้อัลลอฮ์ ได้โปรดปกป้องข้าพเจ้า ให้รอดพ้นจากมิน ญะฮดิลบาละ ญะฮดุนแปลว่า สุดจะทนสุดสุด ญะฮดุนแปลว่า เหน็ดเหนื่อย ไม่ไหว อัลบาละก็คือการทดสอบโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดครับได้โปรดคุ้มครองข้าพเจ้ายะซากิลลาฮุค็อยรอน โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าให้รอดพ้นจากการทดสอบที่มันหนักหนาสากัน ไม่ไหวรับไม่ไหวอันนี้บางเรื่องมันแบบ สิ่งที่มาจากอัลลอฮ์น่ะเป็นสิ่งที่ดีแต่เรามีสิทธิ์ไม่ชอบเหมือนกัน ความรู้สึกเราอ่ะ โอ้โห เหมือนเมื่อวัน อาทิตย์ลงไปเตะบอลไม่ชอบเลยไม่ชอบตรงไหนรองเท้ามันกัด มันแบบโอ้โหแล้วเลือดสาดเลยลุงแดงไปรออยู่ที่บ้านอาจารย์เป็นไรบอกจะไปบรรยายต่อไงแต่แบบเตะบอลก่อนไงตอนเช้าก็แบบเดินแบบโอ้โหแบบแย่ ยาดิลบาละโอ้ได้โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าให้รอดพ้นจากยาดิลบาละการทดสอบที่หนักหน่วง หนักหน่วงเกินในคำอธิบายเขาบอกว่าบาละอุชดีดวัลมาชักกอ บาลอเนี่ยมาจากอัลลอฮ์การทดสอบมาจากอัลลอฮ์แต่การทดสอบที่มันหนักจนฉันรับไม่ไหวอ่ะ ได้โปรดปกป้องคุ้มครองฉันให้รอดพ้นจากเรื่องนั้นด้วยมีแบบนี้แต่ละวันที่แบบโอ้ยนี่ทำมากกว่านี้อีกสักนิดเดี๋ยวกูไม่ไหวละ เนี่ยขอต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะได้เปลี่ยนอัลลอฮ์จะได้ปรับให้มันเอ้ยหนักไปเลยโอเคเหมือนกับเราไปกินอาหารน่ะร้านอาหารเนี่ยเราเคยไปกินมาแล้วปรากฏว่าสมมติซุปหางวัวสมมติโอ้คุณละอยากเลย เกริ่นเกริ่นเกริ่นได้ข่าวว่าวันพฤหัสเขาจะแก้บวชเกริ่นเบื่อได้กินซุปหางวัวไง ซุปร้านเนี่ยอร่อยละแต่เรามีความรู้สึกว่าเปรี้ยวไปหน่อยเผ็ดไปหน่อยเราก็บอกเขา ลดจากครั้งที่แล้วนิดนึง เราขอได้ไง กับอัลลอฮ์เนี่ยเราขอได้มากกว่าแม่ครัวที่ปรุงอาหารอีกเราก็ขออัลลอฮ์ฉันนะรู้แล้วว่ามาจากพระองค์แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีมันมาลบบาปมันมาเพิ่มบุญแต่เบากว่านี้หน่อย มินจาดิลบาละโอ้อัลลอฮ์ได้บอกคุ้มครองข้าพเจ้ารอดพ้นจากจาดิลบาละการทดสอบที่มันหนักหน่วงเกินข้าพเจ้าจะรับไหว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามหนัก วาดารอกิชะกอ ดารอกิชะกอแปลว่าโอ้อัลลอฮ์ได้บอกคุ้มครองข้าพเจ้าให้รอดพ้นจาก ความทุกข์ทรมานความทุกข์นี่หมายถึงทุกข์ที่ทุกข์ในหลายๆเรื่องเมื่อกี้นี่การทดสอบที่หนักหน่วงอันนี้ความทุกข์ความพินาศความล้มเหลว โอ้เราได้โปรดให้ข้าพเจ้ารอดพ้นจากสถานะของผู้ที่ล้มเหลวด้วยเถอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องของความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นพนักงานเป็นเจ้าของบริษัทเป็นทุกอย่างเลย ได้โปรดให้ข้าพเจ้าไม่ล่มจมด้วยเถอะได้โปรดให้ข้าพเจ้าได้ ไม่ขาดทุนไม่หายนะไม่วอดวายด้วยเถอะ นะครับและยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ได้โปรด ให้ข้าพเจ้าเนี่ยห่างไกลด้วยดารอกิชะกอเนี่ยห่างไกลจากความผิดบาปต่างๆด้วย นะครับเพราะความผิดเนี่ยที่สุดแล้วความผิดมันจะทำให้เราไม่มีความสุข ไม่มีความสุขทำความดีคนเห็นเราก็ ถ้าเราเฉยๆก็เท่ากับเราอิคลาสแต่ทำความชั่วนี่ไม่อยากให้ใครเห็นหรอก อย่างถ้าเมื่อคืนผมกับลุงแดงนัดกันไปผมนวดสมมติงี้ นัดไปเอานวดด้วยกันไม่บอกใครหรอก ความลับไม่บอกแต่ถ้ามาสู่เรานี่ลั่น นะครับลั่นเพราะเป็นเรื่องที่บอกก็ไม่มีใครว่าอะไร นะครับไม่มีใครเขาจะชื่นชมกระชังเขาแต่เรามีหน้าที่บอกอย่างเนี้ยดังนั้นดารอกิชะกอทีละอันเลยนะทีละสเต็ปเลย อันแรกญาดิลบาละการทดสอบที่หนักจนฉันไม่ไหวแล้ว ได้โปรดคุ้มครองด้วยเพราะคนบางทีเนี่ยพอโดนทดสอบหนักๆเข้าเนี่ยเตลิดเปิดเปิง ดารอกิชะกะก็คือการที่พระองค์จะทรงเอาฉันไปอยู่กับความทุกข์ทรมานความยากลำบากความล้มเหลวความวินาศสันตโลต่างๆได้โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าด้วยนะครับและซูอิลกอฎอ นะครับอันต่อมาวะซูอิลกอฎอและได้โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าให้รอดพ้นจาก การกำหนดสภาวะการของท่านที่มันไม่ดีด้วยเถอะอัลลอฮ์กำหนดมาให้ทั้งนั้นกอฎอกอดัตเนี่ย สิ่งที่ดีก็มาจากอัลลอฮ์สิ่งที่ไม่ดีก็มาจากอัลลอฮ์ ดังนั้นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเราขอพระองค์ได้โปรดปกป้องคุ้มครองเราให้รอดพ้นจากการกำหนด ในเรื่องที่เราไม่ชอบที่เราไม่ดีไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองฟีนัฟซิฮีวะอะฮลิฮีวะมาลิฮี ทั้งในชีวิตของเราคนในครอบครัวเราทรัพย์สินเราทั้งหมดเลยที่พระองค์ทรงกำหนดว่าเดี๋ยวต้องเกิดแบบนี้ สมมติเราทรงกำหนดเอาไว้ลูกหลานของเราจะเลี้ยงแค่ไหนก็ตามจะเป็นตะกรวดสมมติ ขออัลเลาะห์ได้โปรดปกป้องคุ้มครองให้เรารอดพ้นจากการกำหนดของพระองค์ในเรื่องที่มันส่งผลเสีย กับทรัพย์สินของเรากับชีวิตของเรากับครอบครัวของเรากับอาคิเราะห์ของเรากับดุนยาของเราทั้งหมดเลย นะครับอันสุดท้ายวะชามาตะติลอาดา อันนี้ก็ยิ่งชอบ เราทุกคนมีศัตรูเนี่ยเราทุกคนมีคนด่าลับหลังทั้งนั้นแหละ จะมีคนชมก็มีคนด่าก็มี คนชมอาจจะทำให้เรารู้สึกดีหรือรู้สึกเฉยๆแต่คนด่าเนี่ยทำให้เรารู้สึก นั่นเนี่ย เคยป่ะทำงานทำแต่มีแหละ เคยเจาะเลือดไปนี่เคยเจาะโอ้ยมือหนักว่ะอย่างเงี้ยสมมุติเราแบบเฮ้ยอะไรวะ ก็เท่านี้จริงๆไม่ใช้มือใช้ตีนเจาะก็ได้วะคือ มันสุดแล้วแต่อย่างงี้ ชามาตะแปลว่าการด่าเลย ชามาตะนี่ด่าเลย การประนามการตำหนิอัลอะดะของศัตรู โอ้อัลเลาะห์ได้โปรดให้ข้าพเจ้ารอดพ้นจากการตำหนิด่าทอของศัตรูด้วยเถอะ เพราะบางครั้งคำตำหนิสำหรับบางคนน่ะมันเปลี่ยนเป็นพลังไม่ได้มันกลายเป็นพลังลบ เอาแม่บ้านน่ะ เนี่ยศัตรูเหมือนกันสามีก็เป็นศัตรูในบางครั้ง อ่านอย่าชงกาแฟมา ตอนชงมาแม่งไม่แดกอะปล่อยจนเย็นโอ้อะไรวะน้ำไม่ร้อนไงบ้านเราเนี่ย โอ้เราได้โปรดให้ข้าพเจ้ารอดพ้นจากคำพูดร้ายๆของคนที่เป็นศัตรูข้าพเจ้าในแต่ละเวลามันมีศัตรูในเวลาของมันนะครับในเวลาของมันไม่จำกัดด้วยต้องเป็นศัตรูทางธุรกิจไม่จำกัดต้องเป็นศัตรูในทางการเมืองหรืออะไรก็ตามนะครับตกลงสรุปตรงนี้ ขอปกป้องลองดูนะ พอมองในมุมกลับปุ๊บเราจะเจอแต่ของดีหมดเลย ไม่ได้ขอให้ได้มาแต่ขอว่าอันนี้ไม่เอา นี่ไม่ได้ขอให้ได้มาแต่ขออันนี้ไม่เอานะพออันนี้ไม่เอามันก็เท่ากับเท่าทุนหรือได้ความสุขกลับมาลองดูนะครับ โอ้เราได้โปรดคุ้มครองข้าพเจ้ารอดพ้นจากญาดิลบาลาการทดสอบที่มันหนักจนข้าพเจ้ารับไม่ไหว อันเนี่ยผมลองถามนินุชถ้าจะมีการทดสอบที่นี้คิดว่านี้รับไม่ไหวเรื่องอะไร สุขภาพเนี่ยอัลลอฮ์ทดสอบเถอะ ขออัลลอฮ์ได้โปรดเอาน้อยๆพอ เอาน้อยๆเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรครับ ยี่ ทดสอบที่คิดว่ารับไม่ไหวเรื่องอะไร นึกไม่ออกแปลว่าได้หมด แม่โว้ยก็หนักหนักเลยเว้ย วาดารกิชะกอให้ฉันไปอยู่ในสภาพของบุคคลที่ ไม่พบความสุขเลยมีแต่ความล้มเหลวทำอะไรก็ผิดพลาดทำอะไรก็ล้มเหลวโอ้เราได้โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าเราพ้นจากสิ่งนั้นด้วยดังนั้นใครก็ตามจะประกอบสัมมาอาชีพหรือจะลงทุนหรือจะอะไรก็ตามในชีวิต ขอดูอาต้นนี้ มันจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จผมขอตั้งชื่อดูอาต้นนี้ในนามของผมเองว่า ดูอาขอปกป้อง ให้รอดพ้น จากความชิหาย ชิหายหมดแล้วเนี่ยถ้าไม่ขอปกป้องจากอัลลอฮ์ทนไม่ไหวบางคนทนไม่ไหวแล้วกับการทดสอบแรงเหลือเกินหนี้สินเยอะเหลือเกินขายยาดีกว่าเว้ย เพี้ยนเลย บางคนทำอะไรก็ดารกิชก็ นะครับเอาไม่เอาแล้วไม่สนแล้วไปทำความชั่วดีกว่าซูอิลกอฎอหัวล็อกกำหนดมาแบบนี้ไม่ไหวเว้ย ลูกหลานก็แย่สามีก็แย่ภรรยาก็แย่หน้าที่การงานตัวเองก็แย่ ไม่ขอแล้วไม่ละหมาดแล้วละหมาดแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเสียคนกันมากมายบางคนทำดีอยู่เนี่ยโดนด่า โดนคนโน้นคนนี้ด่าเหมือนตอนแรกๆตอนใช้สารบัญกันแรกๆแรกๆเลยอ่ะพอมาพวกโอ้ยทำไมนั่นเลม เลิกไม่ใช่เลิกใช้นะเลิกมา เนี่ย อายอถึงบอกว่าในคำพูดอายอเขา อาจจะดูฟังแล้วดูรุนแรงแต่ว่า ให้เห็นว่า มันส่งผล ทางจิตวิทยายอว่าเฮ้ยไม่สนใจ ทำดีแล้วโดนด่าดีกว่าพวกทำหาแล้วไม่ทำหาแล้วชอบด่าคน ทำดีแล้วถูกด่าดีกว่าพวกไม่ชอบทำแต่ชอบด่าคน แล้วมันมีและคนพวกเนี้ยปากแม่งจัด แม่งด่าได้ทุกเรื่องแม่งขุดโคตรเง่าสักราชเอาขึ้นมาด่าเลยแหละดังนั้นขออัลลอฮ์ปกป้องคุ้มครองมันจะได้ไม่เป็นพลังลบนะครับให้กับเราอ้าวหมดไป ให้แล้วตามสัญญา ต่อนะครับในหน้าที่6บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกอละมุศอนนิฟุเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาวะนะฟะอานาบิอุลูมิฮิฟิดดารอยนิอามีนตอนนี้เป็นเวลา 6:17 น.นะครับเป๊ะๆเดี๋ยว 6:30 น.เลิก นะครับในหน้าที่6ข้อที่10ไม่ใช่10 4ข้อที่อะไหรนี่9เรียนกันอยู่จริงนี่หว่า น้องนั้นดิชื่นใจว่ะ ในข้อที่9หน้าที่4หน้าที่4เนี่ยเลขภาษาอาหรับเนี่ยดูกันเป็นหมดยังเนี่ย จำเลยนะ
1 2 3
โอ้ยงั้นอย่าเพิ่งเรียนแล้วเดี๋ยว นี่เดี๋ยว หยุด หยุด 1 2 2อ่ะไม่2อ่ะอย่างนี้เลย แล้วก็3เหมือนตัวซีน พอ4ปุ๊บอย่างนี้5เหมือนเลข0พอ6ปุ๊บ2กลับหลัง แบบนี้6พอ7ปุ๊บตัววี พอ8ปุ๊บกลับหัว เลข9เหมือนบ้านเรา เลข10ก็คือ1แล้วก็0 0นี่เขาจุดเฉยๆ แค่นี้เลย22ก็เอาเลข2มา2ตัว23ก็เลข2แล้วก็เลข3แค่นั้นเลข1อันนี้เลข10นะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เป๊ะๆอ่ะเรียนได้ เอาแล้วเว้ย19แล้วเว้ยเอามา ในข้อที่9วัสซอลาตุการละหมาดนั้นรอฟิอะตุดดารจาต วะมุซฮิบะตุสซัยยิอาตวะมุกัฟฟิรตุซซุนูบีวัลคอติอาต บางคนใส่สระด้วยนะร้ายมากนี่แต่ว่าใครบอกคนอายุเลย50ไปแล้ว ไม่อ่านหนังสือแบบดอเบตก็คือการจดบันทึก การละหมาดนั้นประการที่9เรากำลังอยู่เรื่องของคุณค่าการละหมาดนะมาแล้ว9ข้อนะข้อที่9นะการละหมาดนั้นรอฟิอะตุดดารจาตรอฟิอะนี่ชื่อนี้ก็เพราะรอฟิอะ พอตั้งเรียกว่าอะไร รอฟิอะตุดรอฟิอะแปลว่าการละหมาดนั้นเป็นการยก ให้สูงขึ้นรอฟิอะตัวเดียวเลย อัดดารจาต สถานะ ก็คือยกสถานะเราให้สูงขึ้นณเบื้องอัลลอฮ์ จะสูงใครจะมองเราวันนี้ตำแหน่งหน้าที่สูงส่งแค่ไหนช่างแม่งเถอะ แต่ณเบื้องอัลลอฮ์เนี่ยอยากสูงส่งณเบื้องอัลลอฮ์ให้ละหมาด เพราะการละหมาดคือรอฟิอะตุดดอรจาตคือการยกระดับสถานะของผู้ละหมาดให้สูงขึ้น นะครับมันมีสุภาษิตที่เขาบอกว่าจะดีจะอะไรนะจะสูงต่ำ สูงต่ำ สูงต่ำ อยู่ที่ทำตัวดีจะดีจะชั่ว อยู่ที่ตัวทำนี่แหละ จะสูงจะต่ำอยู่ที่ละหมาดหรือเปล่า แค่นั้นเลยรอฟิอะตุดดอรจาต ผมชอบนะยกระดับสูงขึ้นและการละหมาดรอฟิอะยกระดับให้สูงขึ้นยกระดับใครว่าผู้ละหมาดสูงขึ้นณเบื้องใครณเบื้องอัลลอฮ์มนุษย์จะมองไงช่างเขา เมื่อกี้ผมเดินลงมาก่อน สุภาพสตรีก็ต้องระมัดระวัง ผมเดินลงมาเนี่ยผมเห็น เจ้าประจำเรา น่ากลัวนะ เด็กแถวบ้านบังอะดิ แถวบ้านฟันด้วย บ้านผมด้วย โอ้มันเดินได้จริง แล้วเมื่อกี้มานั่งอยู่ตรงนี้นั่งในที่มืดอยู่คนเดียว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะชมก็คือมาสุเราอะ มาโบด้วยตอนนี้ แล้วก็ผมไม่รู้หรอกผมน่ะเดินลงมาเนี่ย ผมเห็นเขานั่งอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำเอาละไม่ได้คือละหมาดเพราะคนพอสติสัมปชัญญะไม่อยู่แล้วเนี่ย การละหมาดไม่วาญิบแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำอยู่ก็คือยกมือขอดุอาว่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขา จะทำอะไรก็ตามแต่ก็ผมบอกเลยดีกว่าคนอีกหลายพันคนนัก ที่ไหนวัดที่ไหนที่นี่ละ อย่างน้อยเขาปิดเอาเหรอเอาดิ นี่ผมพูดตรงๆยีบางคนเนี่ย ไม่ปิด เดินขาสั้นเตอลูกกรรมการหลานกรรมการก็มี ไอ้นี่ปิดเอาเหรอใส่กางเกงขายาว ถึงแม้บางทีมันจะลืมรูดซิปก็ตามเถอะ แต่ก็นั่นแหละก็ยังปกปิดเอาเหรอก็อัลฮัมดุลิลละห์เขาอาจจะดูตกต่ำต้อยต่ำ นะครับณเบื้องมนุษย์ด้วยกัน แต่ในวันนี้เมื่อสติหลุดไปแล้วเนี่ยเขาปกติแล้ว นะครับในสายพระเนตรของอัลลอฮ์ต่อนะครับมุฮิบะตุไซยะมุฮิบะแปลว่าเป็นการนำออกไป มุฮิบะ อัสไซยิอาตความชั่วต่างๆความผิดต่างๆมุฮิบะ คือการนำตัวออกจากความชั่ว คนถ้าละหมาดชั่วน้อยลง มุฮิบะอัสไซยิอาตี มุฮิบะแปลว่าเอาออกไปนำออกเดินออกอัสไซยิอาตจากความชั่วร้าย มาละหมาดอ่ะงี้ ไม่ต้องมาละหมาดสุเหร่าก็เอาละหมาดที่บ้านอ่ะอย่างน้อยก็หยุดชั่วไป3 นาที นี่ถ้าละหมาดครบ5เวลาอย่างน้อยก็หยุดชั่วไป15นาทีเอาแล้วดิคนบางคนแม่งชั่วได้ทั้งวันนะบอกเลย พูดกันง่ายๆนี่ผมกล้าท้าเลยคนที่มัวจะเป็นติดการพนันติดยาเสพติดหรืออะไรก็ตามเถอะ บังคับตัวเองให้มาละหมาดทั้งๆนี่อยู่ในสภาพเมาเดี๋ยวก็เลิก ยังไงก็เลิก ให้ติดงอมแงมแค่ไหนก็ตามรักษาละหมาดให้ครบ5เวลาเลิกได้แน่นอน เพราะอัลลอฮ์บอกนบีบอกนักวิชาการบอกการละหมาดมันมุซฮิบะ มันจะเอาออกไปอัสซัยอาตความชั่วที่มีอยู่ในตัวบุคคลมันจะเอาออก ก็อัลลอฮ์สร้างเรามาแล้วจากไม่มีให้มีนะ แล้วเนี่ยเรามาใช้กันซุ่มซ่ามเองมันก็เลยเป็นอย่างนี้ไง และมุกัฟฟิรอตุซซุนูบ วัลคอตีอาต มุกัฟฟิรอแปลว่า ไถ่ถอน อัลซุนูบความผิดบาปทั้งหลาย วัลคอตีอาตก็คือความผิดบาปเหมือนกัน ซุนูบกับคอตีอาตเนี่ยอันเดียวกันความผิดสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับถ้าจะแปลซุนูบก็คือความผิดบาปอัลคอตีอาตความผิดนะครับสิ่งที่ไม่ถูกต้องตกลงในประการที่9การละหมาดนั้นยกระดับผู้ละหมาดให้สูงขึ้น เอาผู้ละหมาดออกจากสิ่งที่ไม่ดีมุซิบะตุไซยิอาต ยกระดับให้สูงขึ้นเอาผู้ละหมาดออกจากสิ่งที่ไม่ดีเอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากผู้ละหมาดด้วย และมุกัฟฟิรตุซุนูบ และไถ่ถอนไถ่บาป จ่ายค่าปรับมุกัฟฟิรอเนี่ยกัฟฟารอเนี่ยจ่ายค่าปรับ จ่ายค่าปรับในความผิดความไม่ถูกต้องที่คนคนนั้นได้กระทำนี่มีความผิดไหม มี ถ้าเราฝ่าไฟแดงสมัยก่อนนี้ฝ่าไฟแดงขับรถเกินความเร็วเกินเนี่ยใบสั่งมาเราต้องไปจ่ายเนี่ยเรียกค่าปรับ แต่วันนี้เราผิดกับอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ไม่มีใบสั่งมาให้ไง เราไม่รู้ไงว่าเราทำผิดไปเท่าไหร่แล้วฉันนี่ใบสั่งเป็นตับ พอเขาบอกว่าไม่ต้องก็จะต่อทะเบียนได้ปกติไม่รู้นะ สถานที่แต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันแต่ผมต่อทะเบียนได้ปกติต่อใบขับขี่ได้ปกติ แต่ถ้าไปจ่ายก็จบจะสบายใจทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่เราทำผิดกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่มีใบสั่งมาเตือน ไม่มีคำสั่งศาลมาบอก ดังนั้นวิธีการที่เราจะไถ่บาปจ่ายค่าปรับในบาปต่างๆก็คือการละหมาด จบนะครับคือการละหมาดมีหะดีษบทเดียวตอนนี้ 6:26 น.ท่านนบีกล่าวว่าอรอไอตุม ลาอันนะนะฮรอนบิบาบิอะฮัดิกุม ยักตาซิลูมินฮูกุลยามินคอมซามารอตฮัลยับกอมินดารอนิฮิชัยอุน กอลูลายับกอมินดารอนิฮิชัยอุน กอลฟัลซาลิกา มิสลุศอลาวาติลคอมส์ยัมฮุลลอฮุบิฮินนัลคอตอยาเอากามากอล หะดีษบทนี้ ใจความของหะดีษบทนี้ก็คืออารอไอตุมนบีตั้งคำถาม พวกท่านเห็นว่ายังไงอารอไอตุม เนี่ยคำสอนนบีเนี่ยบางทีมาในรูปแบบของคำถามท่านเห็นว่ายังไง หากอันนะนะฮรอนหากว่าแม่น้ำสายหนึ่งแม่น้ำ บีบาบีอาฮะดีกุม ไหลผ่านประตูหน้าบ้านของพวกท่าน หากแม่น้ำไหลผ่านประตูหน้าบ้านของพวกท่าน ยัตตาซิลูมินฮูกุลละเยามินคอมซามารอด ไหลผ่านเพื่อมาชำระล้างหน้าบ้านของท่านเนี่ย มินกุลลิเยามินทุกวันเลยวันละ5 ครั้ง น้ำไหลผ่านบ้าน ทุกวันวันละ5 ครั้ง ไหลผ่านประตูหน้าบ้านทุกวันวันละ5 ครั้งนบีถามว่าฮัลยับกอมินดารอนีฮิชัยอุน สิ่งสกปรกจะยังคาอยู่หน้าบ้านของท่านอีกไหม วันนี้กวาดบ้านกันวันละกี่ครั้ง ครั้งหนึ่งสองครั้ง ถูบ้านเช็ดบ้านนี่น้ำล้างเลยครับ ล้างบ้านท่านนะประตูหน้าบ้านท่านนะวันหนึ่ง5 ครั้งอ่ะนบีถามว่ามันจะเหลือคราบสกปรกอีกไหมล่ะ กอลูบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าลายะบกอมินดารอนีฮิชัยอุนมันไม่เหลือสิ่งสกปรกอะไรอีกแล้วขอรับ แต่นี่บางบ้านไม่ได้ล้างเลยยี่ ไม่ล้างไม่พอทำสกปรกเพิ่มอีก นี่ปฏิมา ดังนั้นเรา ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราทำความผิด แต่ทุกครั้งที่เราทำความผิดทุกครั้งที่เราทำสกปรกเราละหมาดเพื่อเป็นการล้างสิ่งสกปรกนั้นวันละ5 ครั้ง นี่ไม่นับสุนัตนะครับใครอยากทำสุนัตก็เพิ่มเติมไปนบีก็ได้กล่าวต่อว่าฟาดาลิกะและนี่แหละมันก็เฉกเช่นเดียวกันกับมิสลุลศอลาวาตมิสลุนแปลว่าเฉกเช่นเดียวกันอัสศอลาวาตกับการละหมาดอัลคอมส์การละหมาดทั้ง5 เวลา ท่านนบีบอกว่านี่แหละน้ำไหลผ่านหน้าบ้านเนี่ยวันละ5 ครั้งเนี่ยมันก็เหมือนกันกับการละหมาด5 เวลานั่นแหละยัมฮุลลอฮุบิฮินนัลคอตอยาอัลลอฮ์จะทรงลบยัมฮูแปลว่าอัลลอฮ์ทรงลบ บิฮินนะด้วยการละหมาดนั้นน่ะอัลคอตอยาบรรดาความผิดบาปต่างๆเรามีความผิดบาปมากมายและเราสังเกตดูการละหมาดทั้ง5 เวลาอยู่ในช่วงเวลาของชีวิตตื่นซุโบฮ์มานะครับเช้าได้ละหมาดแล้วใช้เวลาใช้ชีวิตไปตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงเที่ยงได้ละหมาดอีกเที่ยงจนกระทั่งถึงเย็นได้ละหมาดอัสรีอีกเย็นจนกระทั่งถึงค่ำได้ละหมาดมักริบและค่ำจนกระทั่งถึงในยามดึกหรือยามกลางคืนในช่วงของอิชาแล้วเราก็หลับไปหลังจากการละหมาดอิชาดังนั้นหลังอิชาแล้วไม่ควรไปทำบาปที่ไหนแล้วนะครับเพื่อเราจะได้วนเวียนอยู่กับการชำระล้างความผิดบาปที่เกิดขึ้นนะครับก็คงเอาไว้เท่านั้นนะครับตอนนี้เป็นเวลา 6:29 น.นะครับวัลลอฮุลมุวัฟฟิกวัลมุสตะอานวะอะลัยฮิตุกลานวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบารอกาตุฮ์